สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ทวิตเตอร์ตอบโต้ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า คณะราษฎรกลับใจอยู่ข้างในหลวงซึ่งได้ทวิตข้อความว่าไม่เห็นพวกคุณออกไปกับเด็กเลยครับหยุดใช้เด็กเป็นเครื่องมือได้แล้วพวกคุณก็แค่ไถทวิตประณามเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจเด็กๆแต่คนที่ออกไปคือเด็กๆและคนที่เป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ก็คือญาติของเด็กๆไม่ใช่พวกคุณโดยนางอมรัตน์ได้ทวิตข้อความว่า Q&A พร้อมกับภาพที่ตนเองนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปร่วมม็อบเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 นะครับเพื่อยืนยันว่าตนเองได้ไปเข้าร่วมม็อบไม่ได้ทิ้งให้เด็กๆเคลื่อนไหวเพียงลำพังหลังจากที่แกนนำผู้ชุมนุมถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ อย่างหนักเพราะว่าการชุมนุมวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 นั้นเนี่ยนะครับของกลุ่มม็อบราษฎรไม่มีแกนนำมาร่วมชุมนุมนะครับไม่ว่าเป็นรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนั้นก็หายไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยปรากฏว่าทวิตเตอร์ของยุวชนแดงนั้นเนี่ยนะครับ ได้มีการเขียนเอาไว้บอกว่าผลสรุปม็อบ 14 พฤศจิกา 64 1 นักการเมืองก้าวไกลไม่มา 2 คณะก้าวหน้าไม่มา 3 ว่าที่ผู้สมัครไม่มา 4 แกนนำไม่มา 5 มวลชนมาประมาณไม่เกิน 2,000 กว่าคนเนื่องจากถนนแคบมุมกล้องขนาดถนนกว้าง 20 เมตรคูณ 40 เมตร 800 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 2 คนได้ประมาณ 1,600 คนที่เหลืออินฟลูเอนเซอร์ไม่มาปั่นในเน็ตนี่ครับ ซึ่งทางด้านเจี๊ยบอมรัตน์นั้นก็ยืนยันว่าตัวเองไปแต่หลายคนก็ถามหาว่าแล้วรุ้งปนัสยา เนี่ยไปไหนนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ออกมานั่งแถลงว่า ให้มีการจัดม็อบเนี่ยนะครับเพื่อต่อต้านคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่นั่งบัลลังก์แถลงไปเมื่อวันที่ 10 เนี่ยนะครับ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นไม่มาแล้วก็วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 รุ้งปนัสยานั้นเนี่ยนะครับก็ ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำคดีมาตรา 112 พร้อมกับเพนกวินไม้แล้วก็เบนจาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะความเคลื่อนไหวของเจี๊ยบ อมรัตน์โชคประมิตรกุลนั้นยืนยันว่าตัวเองนั้นไปร่วมม็อบเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนไม่หวั่นนะครับว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าถ้ามีพฤติกรรมนั้นที่เป็นเครือข่ายอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นเนี่ยครับมันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องสร้างความ เดือดร้อนไปยังพรรคก้าวไกลด้วยหรือไม่อย่างไร ตามดูกันต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็เชื่อว่าคงจะมีคนที่จะไปดำเนินการในการที่จะถอดถอนนะครับ แล้วก็ร้องในส่วนของการที่จะยุบพรรคการเมืองที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับบรรดาม็อบคณะราษฎร 63 แล้วก็กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หรือว่ากลุ่มคนที่ไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับอานนท์นำพา รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แล้วก็ไม้ภานุพงศ์จาดนอกครับ